รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
弱音なんて聞きたくない。泣き言なんて受け入れない。しのごの言う暇があるなら、じゃあじゃじゃじゃやってみよう。
すごいジャパン。
เจ ที บี เพื่อประสบการณ์ในการเดินทางที่ดีกว่า
どうもこんばんは。สวัสดีตอนเย็นๆค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสุโก้ยเจแปนรายการที่จะพาคุณไปตะลุยญี่ปุ่นในแบบที่คุณต้องร้องว่าสุโก้ย วันนี้นะคะเปิดรายการด้วยบรรยากาศยามเช้าในเมืองโตเกียวประเทศญี่ปุ่นค่ะ ที่นี่ก็คือแยกชิบูย่านั่นเองค่ะ เป็นแยกที่กว้างใหญ่และวุ่นวายมากๆเลยนะคะเนี่ย ว่าแต่ฮิโรซังทำไมมายืนชิลๆเก๊กมาเท่แบบนี้อยู่แถวนี้ล่ะคะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับครับ วันนี้นะครับผมจะแนะนำอาหารเช้าคนญี่ปุ่น คนญี่ปุ่นนะฮะอาหารเช้าเนี่ย มันสำคัญมากมากครับ มันสำคัญแค่ไหน สุดยอดแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมครับ ไปครับ
วันนี้ใส่สูทสีฟ้ามาซะด้วยนะคะ แต่งตัวสลอดเชียว เช้าๆแบบนี้นัดใครทานข้าวไว้หรือเปล่าคะเนี่ย
ทำไมบามไดเยอะจัง นะครับแถวนี้นะครับที่สถานีรถไฟชิบุย่านะฮะ แล้วก็ ผมแนะนำ อาหารเช้า ของเมืองนะฮะก็จะกินกันแบบนี้แหละฮะเดี๋ยวผมแนะนำครับ ไปร้านแถวนี้ครับโอ้อันนี้น่าจะคุณผู้ชมรู้จักหนึ่งศูนย์เก้านะครับ ที่ตรงชิบุย่านะฮะ ห้าหนึ่งศูนย์เก้าแล้วก็ อันนี้ปาจิงปาจิงเกาะไม่ใช่ไม่เป็นไรร้านแถวนี้ครับอ๋อเจอแล้ว เจอแล้วครับร้าน โยชิโนะยะนะครับ อันนี้น่าจะมีที่เมืองไทยด้วยเนาะเดี๋ยวนี้ ครับขึ้นไปข้างบนเลยนะครับผมจะแนะนำอาหารเช้า เท่ๆอ๋ออยู่นี่เอง นี่แหละ สำหรับคนญี่ปุ่นนะครับอาหารเช้าเนี่ย คือ สำคัญมากนะครับแล้วก็ผมเนี่ยบอกได้ว่าอาหารเช้าที่ผมกำลังสั่งเนี่ย มันกินประเทศประเทศนี้ที่นี่ที่เดียวในโลกเลยผมว่านะ คือมี เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูครับคือมีประโยชน์มากเลยนะครับคนญี่ปุ่นเนี่ยมันสนใจ อาหารเช้าขนาดนี้เพราะว่ามันเริ่มต้นของวันหนึ่งนะครับก็เลยต้องกินบำรุงเนี่ยตอนเด็กๆนะ ผมอะคนที่ไปโรงเรียนเนี่ยแม่ก็ ชอบบอกว่าเฮ้ยเราเนี่ยกินอาหารเช้าก่อนนะ รีบแค่ไหนก็กินอาหารเช้าดีๆก่อนที่จะไปโรงเรียน อ๋อはいありがとうございます。はいありがとうございます。มาแล้วครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบเยนนะครับได้อย่างนี้เลยอันนี้คืออะไรใช่ไหมครับคุณผู้ชม อันนี้คือ อาหารเช้าคนญี่ปุ่นแท้ๆเลย นัตโตถั่วเน่า เหนียวๆแบบนี้แหละ นะครับ เนียงเนียง เหนียวๆแบบนี้แหละอาหารเช้า แล้วก็คุณผู้ชมอย่าเข้าใจผิดว่าเขาขี้เกียจทำอาหาร เฮ้ยทำไมไม่ใช่ไข่ไข่ดาวนี่อันนี้มันดาวดาวสด <laughs> เรียกว่าอ่าไข่สดนะไข่ดิบนะฮะ ผมว่ากินไข่ดิบ กับข้าวเนี่ยผมว่า ประเทศเดียวในโลก ก็คือญี่ปุ่นนั่นแหละญี่ปุ่นนั่นแหละผมว่านะใช่ไหมเนาะไม่มีเนาะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่แค่นี้นะฮะก็เหมือนคนไทยนั่นแหละกิน เอ่อข้าวต้มปลาตองขอแบบนี้ใช่ไหมคนญี่ปุ่นก็เหมือนกันนะครับสมัยนี้ก็เอ่อกินข้าวปั้นนะฮะก็ใส่แยมกินกับกาแฟ แล้วก็เอ่ออันนี้ก็คือสไตล์แบบดั้งเดิมนะครับนะฮะ แล้วก็อันนี้นะครับอันนี้ก็เนื้อนะครับโยชิเนียก็จะมีเนื้อแบบนี้แหละ ใช่ครับเดี๋ยวผมผมจะโชว์แนะนำ แนะนำวิธีการกินแบบญี่ปุ่นนะครับอย่างแรก แล้วก็ใส่ มัสตาร์ดนะครับมัสตาร์ดกับถั่วเน่าเข้ากันได้เหรอเอ๊ะ เข้ากันได้อร่อยแล้วก็มีซอสนะครับ ไม่ใช่น้ำปลานะมีซอสอยู่ในนี้แหละครับ แล้วก็ใส่ที่ข้าวเลย นี่เลยนี่ นี่ แล้วก็ยังไม่จบแค่นี้นะ มี ไข่ไข่ดิบนะครับจริงอันนี้ผมไม่ได้เล่นนะครับคนญี่ปุ่นกินกันแบบนี้แหละครับเวลาคุณมาญี่ปุ่นนะครับช่วยสังเกตเดี๋ยวละกันนะต้องหอมได้นิดหน่อยนะปั๊บครับ ก็กินกันแบบนี้ เอ๊ะฮิโร่ ตั้งแต่เช้ากินแบบนี้เลย ครับเนี่ยเนี่ยดีนะครับวิตามินนะครับมีไข่ดิบแล้วก็ถั่วครับถั่วก็โปรตีนนะครับโปรตีนดี เหนียวมากเลยนะฮะกินยังไง กินแบบนี้ก็ได้นะฮะก็กินแบบนี้แหละ อืม อืม ตรงนี้อย่างหนึ่ง แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะ อันนี้พิเศษนะครับถ้าคุณมาญี่ปุ่นสัก ห้าปีอ่ะคุณจะกินแบบนี้แหละ สาหร่ายนะครับสาหร่าย คุณผู้ชมชอบกินแบบนี้ใช่ไหมกินแบบนี้ อืมอันนี้ก็อร่อยนะแต่ญี่ปุ่นเนี่ย กินแบบนี้ โห โหครับ แบบนี้เลย อืม อันนี้อร่อย อันนี้อาหารชาวญี่ปุ่นแท้ๆเลย อืม มีเนื้อด้วย อืมแล้วก็อันนี้นะครับซุปมิโซะข้างในนี้ก็มีสาหร่ายอะไรนี่นะครับ เนี่ยสาหร่ายวากาเมะนะครับ เนาะดีสุขภาพดีๆทั้งนั้นเลย อืมใช่ญี่ปุ่นแท้ๆเลยแล้วก็ ทุกชุดนะฮะส่วนใหญ่จะมีผักดองแบบนี้ครับ ผักดอง นะครับกินผักด้วยนะครับ นี่หมายความว่าอาหารเช้าของญี่ปุ่นนี่นะครับคือ ไม่ใช่กินอย่างเดียวนะครับมี ทำผักข้าวแล้วก็มีถั่วนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือ ผมสังเกตว่า อาหารญี่ปุ่นเนี่ยไม่ค่อยใช้น้ำมันนะฮะ เพราะว่าท่านแต่เช้ากินน้ำมันเนี่ยรู้สึกว่าแบบมันไม่ดีกับสุขภาพใช่ไหมฮะก็กินอาหารแบบอาจจะเจืดกว่า อาหารอื่นนะครับเจืดๆนะครับถ้าคนไทยรู้สึก กินอาหารญี่ปุ่นเนี่ยรู้สึกว่าน่าจะมันจืดนิดนึงแต่ว่าเขาคิดคิดถึงสุขภาพคิดถึงสุขภาพมากกว่าแล้วครับนะฮะ นี่แหละกินตัวตัวตัวเน่า <laughs> กินตัวเน่าไม่เน่า อืม
ถ้าพูดถึงอาหารเช้าแล้วแล้วก็สำหรับคนญี่ปุ่นแล้วนะคะ เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยค่ะ ซึ่งอาหารสไตล์ญี่ปุ่นเนี่ยนะคะ จะครบตามหลักห้าหมู่แล้วนะคะ ก็ยังใส่ใจในความสดใหม่ของวัตถุดิบมากๆเลยล่ะค่ะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ วิธีการทำอาหารญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะใช้วิธีต้มหรือว่านึ่งค่ะ ถ้าจะย่างก็ไม่ใช้เวลานานมากนะคะ เพื่อให้ยังคงคุณค่าทางสารอาหารที่มีอยู่ในอาหารอย่างครบถ้วนค่ะ แล้วก็จะเสิร์ฟมาเป็นจานเล็กๆนะคะ ทานแล้วอิ่มพอดีพอดีนะคะ เหมือนเป็นการควบคุมปริมาณอาหารไปในตัว ไม่ให้ทานเยอะหรือว่าน้อยเกินไป ช่างคิดจริงๆเลยนะคะ คนญี่ปุ่นเนี่ย
<sighs> ได้พลังแล้วนะครับคุณผู้ชมครับอาหารเช้าเนี่ย สำคัญมากนะครับ แล้วก็ คนญี่ปุ่นเนี่ย สำคัญจริงๆแค่ไหนเดี๋ยววันนี้ให้ดูครับเพราะว่าวันนี้มีแข่งขันนะ แข่งขันอาหารเช้า มาจากหนึ่งพันที่ครับจนถึงเนี่ย วันนี้รู้ว่า finalist แล้วก็แชมเปี้ยนเนี่ย แชมเปี้ยนคนไหนนะครับอาหารเช้า สุโกยที่สุดในประเทศญี่ปุ่นเนี่ย เป็นไก่เป็นยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้พาไปชม <laughs> すごいนะすごいใช่ไหมครับถ้าอย่างนั้น ห้ามเปลี่ยนช่องนะ <laughs> ห้ามเปลี่ยนช่อง ครับเดี๋ยวไปเดินต่อครับごちそうさまでした。อร่อยอร่อย すごいジャパン。すごいジャパン。
เจ ที บี เพื่อประสบการณ์ในการเดินทางที่ดีกว่า
มาถึงแล้วนะครับคุณผู้ชมครับที่นี่นะครับคือสถานที่มีแข่งขัน อาซาโกฮัง festival หรือว่าเทศกาลอาหารเช้า สุโกย สุดๆเลย สุดยอดสุดๆเลยไปนี้ครับ โอ้ ช่องญี่ปุ่นอะมาเยอะนะเหมือนกันนะไปดูนี่หน่อยไหม
โอ้โห ดูสิคะ ทุกคนกำลังเตรียมตัวกันอย่างจริงจังมากๆเลยนะคะเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นช่างภาพนะคะ จากรายการทีวีญี่ปุ่นชื่อดัง โอ้โห เยอะแยะมากมาย รวมทั้งทีมเชฟนะคะ ที่จะมาแข่งขันกันในวันนี้ ก็เตรียมอุปกรณ์วัตถุดิบต่างๆ กันอย่างขมักเขม้นทีเดียวเลยค่ะ นี่ขนาดงานยังไม่เริ่มเลยนะคะเนี่ย แต่เราก็สามารถสัมผัสได้ถึงบรรยากาศของความมุ่งมั่นของเชฟแต่ละท่านนะคะ ที่ได้เตรียมตัวมาอย่างดี เพื่อการแข่งขันในวันนี้ได้เลยนะคะเนี่ย
ตื่นเต้นนะ ข้างในเนี่ย เนี่ยกำลังทำอยู่เนี่ยวันนี้มี ผมได้ยินว่ามีเชฟกระทะเหล็กด้วยนะ จริงๆมาด้วยนะฮะ มาด้วยนะครับยังไงนะครับผมอยากรู้ว่าทำไมเขา ทำแข่งขันใหญ่ขนาดนี้เฉพาะอาหารเช้านะ คนไทยก็กินโจ๊กใช่ไหมข้าวเหนียวหมูปิ้งอะไรเนี้ย แล้วรู้ว่ามันคนที่สั่งก๋วยเตี๋ยวอะไรอะส้มตำ ปาท่องโก๋แบบนี้ใช่ไหมทำไมคนญี่ปุ่นแข่งขันอาหารเช้านะ โอเคอย่างนั้นนะครับวันนี้ผมขอคุยกับประธานบริษัท Rakuten Travel ดีกว่าครับรอสักครู่ครับ
ทุกคนดูหน้าตามุ่งมั่นจริงจังมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปชมบรรยากาศการแข่งขันกันนะคะ มาถึงตอนนี้คุณผู้ชมคงอยากจะทราบกันแล้วใช่ไหมล่ะคะว่าทำไมคนญี่ปุ่นถึงให้ความสำคัญกับอาหารเช้าขนาดนี้ อากิเองก็เริ่มสงสัยขึ้นมาแล้วล่ะค่ะ เอ่อว่าแต่ฮิโรซังของเราหายไปไหนแล้วล่ะคะเนี่ย
おはようございます。
本日はよろしくお願いします。
よろしくお願いします。
タイの人からしてみると不思議なんですよ。なんでこんな朝ごはんにね、
うん、うん、うん、うん。
こんだけ力を入れるっていうのは、あのーまあ、タイの人には考えられないことなんですけれども、
うん、うん、うん。うーん。
まあ、今回どうしてこういう朝ごはんのフェスティバルっていうのが出来上がったんですか？
まずあの私たちあの旅行の旅館、旅館とかホテルを予約している旅行サイトとして、
はい。ええ、ええ、
旅行の楽しみって何だろうって考えた時に、いろんなものを見たりとかするっていう楽しみもありますけれども、
ええ。うんうんうん
その地域それぞれ
うん。うん。
の特性を生かした食事を食べることって旅行の大きな楽しみじゃないですか。
そうですね。もうそれ大きいですよ。
大きいですよね。特に日本だったらその日本の中でも各都道府県とか都地域によって
<laughs> うん。ええ。
全然地元の旬なものとか
うんうん。
美味しいものって違ってきますから、じゃあそれを一番美味しい形で提供してくれているところってどこなんだろうと思ったところがきっかけです。
うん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 。うん。うん、なるほど。
で、料理っていうと、まあ多分あのイメージされた通り、夕食、夜ご飯を贅沢される方っていうのがまあ日本でも結構多いんですけれども、
うん。はい。うん。まあそうですね。うん。
実は朝ごはん
うん。
の方ってレストランとかも閉まっているケースも多くて、
うん。
一番旅行に行ってる時に落ち着いて時間が取れる時間に、
うん。
朝、朝の時間に
うん。うん。
じっくりと朝のそのそれぞれの地域の美味しいものを食べられる場所
うーん。
でホテルか旅館が一番そうだよねっていうふうに思いまして、
なるほど。ええ。
じゃあそのホテルさん、旅館さん、ペンションさんの中で
うん。
一番地元の素材を生かして一番おもてなしの心で旅行者の皆さんをに美味しい食事を提供しているところどこなんだろ
ええ。ええ。うん。うんうん
うと思って、じゃあそれをみんなに競ってもらおうと思って始めたのがきっかけです。
うん。うん。なるほど。今日よろしくお願いします。
よろ
あの、すごい朝ごはんをちょっとタイから来たんでね、食べさせていただきます。
あ、ぜひあの楽しみ、楽しんでください。
はい。よろしくお願いします。
よろし、よろしくお願いします。
はい。
ありがとうございます。
うん、よか。
สำหรับงาน Asagohan Festival สองพันสิบสี่ นะคะ หรือว่างานเทศกาลอาหารเช้าที่จัดขึ้นในวันนี้นะคะ เป็นการแข่งขันทำอาหารเช้าโดยการรวมเชฟจากโรงแรมระดับ ห้า ดาวทั่วประเทศกว่า หนึ่งพัน โรงแรมนะคะ เพื่อมาแข่งขันทำอาหารเช้าที่ดีที่สุดของญี่ปุ่นกันในวันนี้ ซึ่งปีนี้นะคะก็จัดเป็นครั้งที่ ห้า แล้วนะคะ และเป็นครั้งแรกที่เขาได้เชิญประเทศไทยให้มีส่วนร่วมในงานนี้ด้วยล่ะค่ะรายการสุโก้ยเจแปนนะคะก็เป็นหนึ่งในสองประเทศจากอาเซียนนะคะที่ได้รับเลือกให้มาถ่ายทำเก็บภาพบรรยากาศของการแข่งขันครั้งนี้ที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ด้วยนะคะ ถือว่าเป็นภารกิจระดับชาติเลยนะคะเนี่ยรอบๆตัวฮิโรซังนะคะก็เต็มไปด้วยทีมงานจากรายการทีวีญี่ปุ่น จึงไม่แปลกเลยนะคะที่เราจะเป็นที่สนใจของคนญี่ปุ่นมากๆ เพราะว่าพูดภาษาไทยกันอยู่ทีมเดียวเลยล่ะค่ะ จนมีตากล้องญี่ปุ่นนะคะมาขอถ่ายเบื้องหลังของเราด้วยอะค่ะ ไม่ใช่เล่นๆเลยนะคะเนี่ย
ทีมรายการญี่ปุ่นนะฮะมา ทั่วไปเลยฮะเยอะมากเลย แล้วก็ผมสังเกตแล้วว่าตอนนี้ครับ เราถ่ายเบื้องหลังของทีมญี่ปุ่นใช่ไหมครับมีคนไทย เบื้องหลังของเบื้องหลังของเราแหละ <laughs> จริงๆคือมองกว่าสิ มองกว่า นี่ <laughs> นี่
ใครจะเป็นสุดยอดเชฟที่ทำอาหารเช้าได้ดีที่สุดในประเทศญี่ปุ่น ต้องติดตามกันต่อช่วงหน้า ห้ามพลาดนะคะคุณผู้ชม
すごいジャパン。イエーイ。
すごいジャパン。すごいジャパン。
เว็บไซต์ Wabisabi ジェーピードットコム。
หลังจากที่เตรียมงานกันมาพักใหญ่ในที่สุดนะคะ งานก็เริ่มแล้วล่ะค่ะ กว่าจะมาถึงการแข่งขันในวันนี้ได้นะคะ เชฟแต่ละคนต้องผ่านการคัดเลือกนะคะ ถึง สอง รอบด้วยกันค่ะ โดยรอบแรกนั้นนะคะ จะคัดเชฟจาก หนึ่งพัน โรงแรม ด้วยการโหวตผ่านทาง Facebook จากคนท้องถิ่นทั้งประเทศญี่ปุ่น มาแข่งขันกันต่อในรอบที่สอง ซึ่งเหลือเพียง ยี่สิบเก้า ทีมเท่านั้นค่ะ โดยในรอบสองนี้นะคะ จะมีเชฟกระทะเหล็กมาเป็นกรรมการตัดสินด้วยล่ะค่ะ โดยจะแบ่งตามภูมิภาคต่างๆนะคะ แล้วคัดเลือกตัวแทนไปแข่งขันกันในรอบสุดท้าย ซึ่งก็คือวันนี้นั่นเองค่ะ และผู้ที่ผ่านเข้ารอบมาในวันนี้นั่นก็คือ ห้า ทีมที่เป็นตัวแทนจากแต่ละภาค และอีกหนึ่งทีมมาจากการโหวตออนไลน์ ซึ่งได้รับคะแนนมากที่สุดในรอบที่ผ่านมาค่ะ โอ้โห แข่งขันกันเข้มข้น จนผ่านมาถึงรอบสุดท้ายได้เนี่ย โห เรียกได้ว่าเป็นหัวกะทิของประเทศญี่ปุ่นกันเลยทีเดียวนะคะนี่
頂上決戦、調理スタートです。
โอ้โหน่าตื่นเต้นแทนฮิโร่ซังจังเลยนะคะเนี่ย ที่ได้ไปอยู่ท่ามกลางเชฟฝีมือระดับประเทศนะคะ ได้ใกล้ชิดเชฟกระทะเหล็กชื่อดัง ได้ไปอยู่ในงานเทศกาลที่กำลังจะเป็นประวัติศาสตร์ของวงการอาหารญี่ปุ่นขนาดนี้ อื้อหือ อาการแบบนี้เรียกได้ว่าอิจฉาค่ะโอ้ย กรรมการเริ่มเข้าห้องแข่งขันแล้วนะคะ แล้วเหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อไปคะเนี่ย
เริ่มแล้วนะครับ ตื่นเต้นมากเลยทุกคนน่าจริงจังมากเลยนะครับคือผมก็อธิบายนิดนึงนะครับวันนี้คือมีห้าที่ห้าเขตนะครับภาคเหนือใช่ไหมครับแล้วก็ภาคใต้ กลางนะครับแล้วก็ตะวันออกตะวันตกนะฮะ ก็มาจากคนละที่เลยก็เลยสังเกตแล้วใช่ไหม วัตถุดิบไม่เหมือนกันเลยนะครับ บางทีก็จะแบบเน้นผักบางทีก็จะเน้น หมูหมูดำอะไรเนี่ยฮะ เนาะอย่างนี้ เนาะคิวชูก็มีชื่อเสียงเรื่องเกี่ยวกับหมูดำอะไรเนี่ยฮะเขาก็เอามาใช้ แล้วก็คิดเองเอ่ออาหารเช้าของเขาเลยแหละฮะ แล้วก็บางทีก็จะปลาเนาะ ยังไงเนี่ย ผมตื่นเต้นอ่ะ อธิบายไม่ถูกอ่ะ แล้วสักครู่นะฮะเดี๋ยวคุณคุณดูบรรยากาศกำลังเชฟทำอาหารชินจังกันแล้วกันนะฮะ ดูดูดีๆครับ
กว่าที่เชฟทั้ง หก ท่านนะคะจะมาถึงวันนี้ได้เนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะคราวนี้เราจะไปรู้จักหน้าค่าตาของพวกเขากันดีกว่าค่ะว่าจะเป็นอย่างไรนะคะและก็เก่งกาจสักแค่ไหนคุณผู้ชมอยากจะทราบกันแล้วใช่ไหมล่ะคะงั้นไปชมกันเลยค่ะ ทีมแรกของเรานะคะเข้ารอบมาด้วยคะแนนโหวตออนไลน์และเป็นที่ชื่นชอบของคนท้องถิ่นมากที่สุดค่ะนั่นก็คือตัวแทนจากคิวชูภาคใต้ของประเทศญี่ปุ่นเชฟนิชิโมโตะจากโรงแรม Hotel and Residence นันชูกันค่ะ ส่วนทีมที่สองนะคะเป็นทีมที่ได้เป็นแรงสำคัญที่ช่วยเพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยวให้กับจังหวัดฟุกุชิมะมาถึงสามปีติดต่อกันจากการทำอาหารแสนอร่อยของเขาที่ยากจะมีใครต้านทานได้นะคะตัวแทนจากภาคตะวันออกเชฟไซโตจากโรงแรมบันไดอาตามิออนเซ็นโฮเทลชิกิไซอิจิริกินั่นเองค่ะ มาถึงทีมที่สามนะคะเป็นทีมหนึ่งที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของแพนเค้กการันตีด้วยรางวัลชนะเลิศจากเมนูประเภทแพนเค้กในรอบที่สองตัวแทนภาคเหนือจากจังหวัดฮอกไกโดเชฟทากิโมโตะจากโรงแรม Century Royal Hotel ค่ะ ต่อมานะคะทีมที่สี่นะคะทีมนี้เรียกได้ว่าจิ๋วแต่แจ๋วค่ะเพราะเป็นเชฟที่อายุน้อยที่สุดในจำนวนหกทีมจนสามารถผ่านมาถึงรอบสุดท้ายนี้นั่นก็คือเชฟยามาโมโตะจากโรงแรมโฮเทลอิรุพาลาโซค่ะคุณผู้ชมช่วยเป็นกำลังใจให้เขากันด้วยนะคะ ทีมต่อมานะคะเป็นทีมที่น่าจับตามองอีกทีมหนึ่งมากเลยล่ะค่ะเพราะว่าจากฝีมือและก็รวมไปถึงประสบการณ์ของพวกเขานะคะทำให้ได้รางวัลรองชนะเลิศจากปีที่แล้วค่ะนั่นก็คือเชฟคามาดะจากโรงแรมโฮเทลเลอสวีทโคเบฮาร์เบอร์แลนด์และในปีนี้นะคะเขาประกาศว่าจะมาคว้าแชมป์ให้ได้ค่ะเรามาตามเชียร์กันนะคะว่าเขาจะพิชิตใจเชฟกระทะเหล็กไปได้หรือเปล่า และทีมสุดท้ายนะคะ ตัวแทนจากภาคกลางเชฟคาวามุไกโรงแรมเกโรออนเซ็นโอกาวายะนะคะ มีดีกรีความเป็นแชมเปี้ยนจากปีที่แล้ว และในปีนี้นะคะ เขาจะรักษาแชมป์เอาไว้ได้หรือไม่นั้น โอ้โห เราคงต้องมาตามลุ้นกันแล้วล่ะค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับ สนุกตื่นเต้นใช่ไหมครับสำหรับผมนะครับ ตื่นเต้นมากเลยวันนี้น่าน่ากินมากเลยมาจากทั่วญี่ปุ่นเลยนะครับ แต่ผมต้องขอโทษผู้ชมครับ ผมต้องขอโทษจริงๆรายการเราเรียกว่ายังไงนะ มันちょっとอ่ะ มันちょっとอ่ะซ้ำไปอ่ะเนาะใช่ไหมรู้สึกใช่ไหมแต่เดี๋ยวอาทิตย์หน้านะครับคุณผู้ชมนะครับจะได้เห็นว่าสุโก้ยอาหารเช้าญี่ปุ่นนะครับเป็นแชมป์ แชมป์เลยอร่อยที่สุดนะฮะ ว่าเป็นแบบไหน ตื่นเต้นใช่ไหม ตื่นเต้นใช่ไหมฮะแต่วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันอาทิตย์หน้าสวัสดีครับ
สัปดาห์หน้านะคะ คุณผู้ชมพลาดไม่ได้เลยค่ะ เพราะเราจะได้เห็นวัตถุดิบที่พิเศษสุดๆนะคะ คัดเฉพาะเพื่องานนี้โดยเฉพาะเป็นของดีโอท็อปประจำภูมิภาคของประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเชฟแต่ละคนนำมาประชันกัน คงจะต้องติดตามกันต่อในสัปดาห์หน้าแล้วล่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะ อากิคงต้องขอลาไปก่อน
มาแล้ว
ทานข้าวเย็นกันให้อร่อยนะคะそれではまた会いましょう。
ジャパン。